ปลูกน้ำใส่อย่างใส่
อันนี้พอเอาไปต้มไปยำได้หมดอ่ะ
ต้องทำจริง
ไปค่ะ หอยแล้ว แต่นี่ออกแม่ฮ่องสอนนี่ออกใหม่ แต่นี่เห็ดใหม่ เอาเลยเจ้า อันนี้ของปูนจ้ะ ไปตังลี้ไปตังก็ตังก็ตังนี้ เจ้า 200 ได้ละ อันนั้น 250 เจ้า อันนี้แม่ฟันที่ดินออกหมดแล้ว อันนั้น
200 ให้จะเอาอ่ะ
ให้แม่ 200 มันตกกี่ฟันให้เจ้า
มีราคามีไหน
นี่เหรอ นี่ปลาแห้ง ปลาแห้ง ปลาเค็ม หำ อันนั้นออกหมดแล้วเจ้า นั่นปูน
อันนี้
นี่ปลาใหม่ ปลาใหม่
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 นี่ของ
ของลำพูน
ของลำพูน
อันนี้คนสั่งบ้านเนี่ย ไปญี่ปุ่นเนี่ย 150
กี่ลิตรนึ่ง
ลิตรใหญ่เนี่ย
นี่ครึ่งโล
ลูก อันนี้ลูกบ้านทาเจ้า นี่ของบ้านทาเจ้า
แม่ อันนี้ผักหยังแม่
อันนี้ผักโฟกัสเนี่ย
มันเป๋นหยังฮ้องอัน
อันมันแก๋งบ่สุกสักเตื้อ นะก็นั่นมาเมียมันจะไปเยียะก๋าน เมียมันก็เยียะกิ๋นบ่สุก มันก็เลยจะตี๋เมียมัน
แล้วว่ามันละ
นี่ปลาแห้ง ปลาแห้ง ปลาเค็ม หำ
พ่อค้ามาขายอะไรเนี่ย
อันพ่อค้าขายกิโล 200 เจ้า
กิโล 200 เนาะ
เจ้า กิโล 200 แต่แม่ขายใหม่ๆ 400 ออกเงาะมันมา เงาะมันนะ สั้นกระดอดกระเด็ดแดงลึ่งอะ
พ่อค้าตีเมีย
แกงนะ ยายเอาอันนี้
แกงรวม
กิโล 200 อะนะครับ
อันนี้กิโล 200
ผักปูก้านี่นะ
เจ้า
ป๊าด
เมื่อมันออกใหม่ซ้ำหาย 300-400 ก่อนบ่ เมื่อมันเงาะ มันก็ตก 20 บาทนะกะ สามอัน 50 เด้อ นี่ห่อละ 20 ในดอยเนาะ แล้วเขาก็เอามา ไปเซาะมา แล้วก็มาเอามาแก๋งกั๋น แก๋งมันก็บ่สุกสักเตื้อ มันกรอบ มันก็ลำนะเจ้า มันกรอบในนี้ ผัวไม่ไปทำงาน แล้วมันเยียะไปแล้วสักเตื้อ บอกว่าทำนี่กิ๋นจ้าไงกะ ก็เลยไปป้อก๊าตี๋เมียมันเนี่ย มันเยียะแล้วมันบ่สุก คือบ่สุกสักเตื้อ มันกรอบ อร่อย ถ้าได้ใส่เห็ดตวย ใส่ดอกนางแลวตวย ใส่เห็ด ใส่เห็ดหูละ ดอกนางแลว ผักละ
เลยจื้อ
เลยรวมกั๋นเป๋นแก๋งผักป้อก๊าตี๋เมีย ก็เลยเป๋นผักป้อก๊าตี๋เมียไปตลอด
กิโลเท่าไหร่
200
200 ถ้าเห็ดถอบแม่กิโลเท่าไหร่
เห็ดถอบนี่ กิโล 700 เจ้า ถ้าว่าเฮาซื้อเปิ้นมา มันก็
ขายม่วนเนาะ
ได้แหมต่างหาก
ขายม่วนเนาะ
ขายม่วน
บ่ปอเนาะ
ถ้าอ่อนๆ นี่บ่ปออะ แต่เฮาต้องทำตวยนะ เฮาต้องเอาขี้ดินออก เฮาต้องเอาแมงออก มันถึงเปิ้นติดใจ๋ เวลาเปิ้นไปกิ๋นเปิ้นก็บ่เสียใจ๋ ถ้าของแม่เอามาขาย แม่เสี้ยงหมดเลย ต่อวันนะ แม่เอามาประมาณเจ็ดถัง เอาหื้อลูกค้าไปขาย